สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการดูดวงตามวันเกิดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวง ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็อย่างแรกก็เหมือนเดิมครับมาเริ่มที่การ ทำนายลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสก่อนนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนมีเหตุมีผล รักความยุติธรรม เป็นคนที่มีความจริงใจ สามารถเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้เป็นอย่างดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความรอบคอบ แต่จะเป็นคนตัดสินใจช้าสักหน่อย เพราะเป็นคนคิดช้า แต่ว่าก็มีความละเอียดรอบคอบนะครับ ต่อไปเราก็มาดูลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะครับ รักความก้าวหน้า รักศักดิ์ศรี พูดจาตรงไปตรงมา เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ชอบเป็นผู้นำทั้งความคิดและการกระทำ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เป็นคนใจร้อน โมโหง่ายนะครับ แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาครับ เมื่อได้ทราบลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเกิด คนที่เกิด2วันนี้มาคบหากันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องของหน้าที่การงานก่อนนะครับ คู่นี้ จะเป็นคู่ที่ สามารถเข้ากันได้ดีในเรื่องของการทำงาน จะช่วยส่งเสริมการทำงานกันได้เป็นอย่างดีมากนะครับ ในเรื่องที่เวลาที่เกิดปัญหาในการทำงาน จะสามารถเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหาในยามที่ท้อแท้ ในยามที่งานมีปัญหา ก็จะช่วยกันแก้ปัญหาในสิ่งที่ผิดพลาดให้กันและกันได้ดีนะครับ สำหรับความรักของคนเกิดวันพฤหัสกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น คู่นี้จะถือว่าเป็นคู่รักที่โรแมนติกพอสมควรนะครับ คู่นี้จะโดดเด่นในเรื่องของการ เป็นกำลังใจให้กัน ช่วยแก้ปัญหากันยามที่มีปัญหาไม่ว่าเรื่องการงานหรือความรัก คู่นี้จะสามารถผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ควรจะหมั่นชวนกันไปทำบุญ ทำสิ่งที่เป็นกุศล จะทำให้ชีวิตของทั้งคู่เจริญก้าวหน้าดีมากๆนะครับ ปัญหาต่างๆที่มีความขัดแย้งกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่จะพอแก้ไขได้นะครับ สรุปว่า ทั้งเรื่องการงานเรื่องความรักระหว่างคนที่เกิดวันพฤหัสกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ